มันแก้ไม่ยากหรอกเรื่องหนี้สินเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดในโลก ต้นเหตุของคนมีหนี้มีสินเนี่ย มันอันเดียวนะ มันไม่ได้มีอะไรมากหรอกนะ ใช้มากกว่าได้ ทีนี้วิธีแก้หนี้แก้สินจะไปยากอะไร ใช้ให้น้อยก็ได้ ขยันทำมาหากินนั่นแหละ ขยันทำเข้าไป ทำมาหากินอะไรที่ดีงามที่เป็นประโยชน์ ขยันทำมาหากินเข้าไป แล้วก็กินใช้ให้น้อยกว่า ผลผลิตที่ได้ หรือรายได้ที่ได้ รับรองพ้นหนี้ กินใช้น้อยกว่ามันจะเหลือไหมล่ะ มันก็เหลือสิ <laughs> รายเหลือนั่นแหละนะก็จะพ้นหนี้พ้นสินก็ไปใช้หนี้ใช้สินไปสิ ก็หมดหนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเท่านั้นเอง หมดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น เราทำเต็มที่แล้วหมดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ทำแบบที่อาจารย์ว่านี้ ถ้าเขาจะฟ้องล้มละลายอะไรอะไรอะไร โอ้ยเขาฟ้องไปเลยนะ เพราะเขาไม่เอาเข้าคุก เข้าคุกไม่ได้นะ เพราะว่า เขาไม่มีคดีพวกนี้คดีหนี้สินอย่างเงี้ยเขาไม่เอากันเข้าคุก นะ ถ้าเข้าคุกก็ดีเหมือนกันนะนะ ก็ก็ ก็ไปกินข้าวฟรีอยู่ในคุกก็สบายตาย นะ ก็เป็นยากอะไรแล้วก็ไม่ต้องยิ่งไม่ต้องหากินอะไรเลยนะ สบายสบายนะ จริงๆก็ไม่ต้องเข้าคุกหรอก ขยันน้อย ไปขัดห้องน้ำให้คนก็ได้กินแล้วนะ ไปกวาดบ้านไปขัดห้องน้ำไปทำความดีอะไรอะไรบ้างก็มีกินมีใช้แล้วคนเรานะ ขอทานยังไม่อดตายเลย ขอทานยังไม่อดตายเลย คนทำกินมันจะอดตายยังไง <laughs> มันไม่มีทางที่จะอดตายได้หรอกนะ เห็นแต่คนมันไม่กล้าขอก็เลยตาย อัตตาเยอะนักก็เลยไปที่ไหนก็ไม่รู้ไม่ไม่ขอใครเลย <laughs> ก็เลยตาย แต่ถ้าขอ ออกปากบอกแขกช่วยแบกหามนี่ไม่อดตายหรอก แต่คนไทยมีน้ำใจจะตาย แต่ต้องลดกิเลสได้นะ ใครจะด่าจะว่าจะดูถูกจะอะไรก็ช่างเขา รับเท่าไหร่หมดเท่านั้นมีแต่โชคดีขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตแบบประณีตประหยัด อ่า แล้วก็ขยันหมั่นเพียรตามที่อาจารย์ว่านั่นนะ คนทำอยู่ทำกินไม่มีทางอดตาย ประเทศไทยจริงๆนะ คนทำความดีทำสิ่งที่ดีมันจะไปอดตายยังไงนะ ทำอาชีพกิจกรรมการงานต่างๆ แล้วเขาก็ไม่ยึดทรัพย์สินเราหมดหรอก เพราะอะไร ยึดหมดเขาก็ไม่ได้อะไรต่อ ก็เราก็ไม่มีทุนอะไรที่จะส่งเขาเราก็สบายเลยนะ มันจริงเรื่องทรัพย์สมบัติมันมีสองอย่างด้วยนะ ถ้ามันไปไม่เป็นจริงๆหนี้สินล้นพ้นตัวเนี่ย หนึ่งถ้าเราขายแล้วมันเป็นประโยชน์ไหม ขายก็เอามาใช้ เอามาใช้มาจ่ายตามสมควรเป็นประโยชน์ไหม สองไม่ขายก็ให้เขายึดมีเท่านี้นะ มันจะไปยากอะไรล่ะ เขายึดหมดก็ยึดหมดแล้วไปนะ เราก็ไปอยู่วัดอยู่วา สิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ ก็กินข้าววัดข้าววาไป นะ สิ่งไหนดีๆก็ทำไปสิ ในวัดในวาเรียนรู้การปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ ทำความสะอาดวัดวาเฝ้าอะไรให้ดี ปลูกอยู่ปลูกกินไปมันก็ได้แล้วชีวิต นะ หรือไม่ก็ไปหาภาครัฐ เดี๋ยวนี้ภาครัฐเขาก็มีนะ จัดสรรพื้นที่ทำกินให้แนะนำอาชีพอะไรต่างๆ อ้าว สรุปแล้วมันก็ไม่ยากหรอก ให้มาฟังธรรมะดีๆ ชีวิตมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรอก ความโง่ต่างหากที่มันยุ่งยาก อาจารย์ถึงเล่าให้ฟังว่า เอออาจารย์ถ้าจะต้องมาใช้เงินนี่นะมันก็ใช้ซื้อแต่ ตัวโกนหนวดเท่านั้นแหละยังบอก แล้วก็ทำอยู่ทำกินอยู่เนี่ยทำอยู่ทำกินพาพี่น้องทำอยู่ทำกินเกื้อกูลช่วยเหลือกันอยู่นี่มันก็มีเท่านี้กินข้าวก็กินมื้อเดียวเออสบายกินพืชจืดสบายต่างหากกินพืชพื้นบ้านอีกโอ้ยช่างประหยัดเหลือเกินชีวิต นะอะไรก็ทำเองทำเองทำเองเนี่ยแทบจะไม่ได้ซื้ออะไรเลยชีวิตเนี่ยนะ เสื้อผ้าก็มีไม่กี่ชุด ใส่ไม่กี่ชุด จบ ที่อยู่อาศัยกันนิดเดียว ก็พอ นี่พวกเราก็นอนเต็นท์กันไม่เห็นเป็นอะไรสบายนอนเต็นท์ ยารักษาโรคเราก็เรียนรู้กันพึ่งตน มันก็ใช้นิดเดียวจริงๆนะชีวิตจริงๆแท้ๆละนิดเดียว ความโง่เท่านั้นแหละที่มันใช้มาก มีกิเลสมากก็โง่มากก็ใช้มาก ก็อย่าไปใช้ในสิ่งที่มันเป็นโทษเป็นภัยสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อชีวิตก็ไม่เอา กินใช้แต่สิ่งที่ เป็นประโยชน์ต่อชีวิตสิ่งที่จำเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตอย่างพอเหมาะพอดีกินน้อยกินน้อยใช้น้อยที่สุดแต่ที่แข็งแรงที่สุดก็จบแล้ว นะที่เหลือก็ขยันทำกิจกรรมการงานที่ดีเท่านั้นนะเหลือยังไงก็เหลือ เหลือเฟือ แล้วก็พยายามคบมิตรดี ฟังธรรมจากสัตบุรุษหมู่มิตรดีคบมิตรดีสานพลังกัน นะมันก็จะเกิด การเกื้อกูลกันช่วยเหลือกัน นะ มันแก้ไม่ยากหรอกเรื่องหนี้สินเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดในโลก